ผมเคยอัดคลิปวิดีโออยู่คลิปหนึ่งนะครับ เรื่องที่ว่าต้นไม้ใบเหลืองเฉา มันเกิดจากสาเหตุอะไร มันคือคำถามที่พี่น้องเกษตรกรถามมาบ่อยมากเลย แล้วผมก็ตอบไปแล้วในคลิปวิดีโอนะฮะว่าอาการใบเหลืองของต้นไม้เนี่ยเปรียบเสมือนคนเราที่จู่ๆก็ไอขึ้นมา คุณหมอตอบได้ไหมฮะว่าเนี่ยผมไอเป็นเพราะอะไร ตอบไม่ได้ครับ มันเป็นจุดเริ่มต้นของการเจ็บป่วยของเรา ไม่รู้เหมือนกันว่าในร่างกายของเราเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้น แต่อาการที่ออกมาให้เราเห็นนะนั่นคือการไอ แต่เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าการไอเนี่ยมันเกิดจากอะไร มันต้องตรวจละเอียดลงไปอีก เช่นเดียวกันครับ อาการใบเหลืองมันก็ตอบได้ยากครับว่ามันเกิดจากสาเหตุอะไร แล้วต้องแก้ยังไง มันเป็นจุดเริ่มต้นที่ต้นไม้กำลังจะบอกเราว่า เฮ้ย ร่างกายของเขาเนี่ยเริ่มไม่ดีแล้ว แต่ไม่ดีเป็นเพราะอะไรล่ะไม่รู้เหมือนกัน โดยหลักแล้วคือมันเกิดจากการขาดสารอาหาร แต่มันขาดสารอาหารเกิดจากอะไรอ่ะ ปุ๋ยไม่ใส่ รากไม่เดิน ท่อตัน การสังเคราะห์แสงไม่ทำงาน อัตราระหว่างธาตุอาหาร น้ำ และอากาศ รวมทั้งแสงแดด มันไม่สมดุล มันเป็นได้หมดครับ แต่คลิปวิดีโอนี้ผมไม่ได้พูดเรื่องนั้นฮะ ใครอยากจะรู้เรื่องนั้น ไปย้อนดูคลิปวิดีโอผมได้นะฮะคลิปวิดีโอนี้ผมจะมาเล่าอีกหนึ่งประเด็นปัญหาที่พี่น้องเกษตรกรถามผมเยอะเลยครับ ถ่ายรูปมาให้ดูเยอะมาก เนี่ยเป็นแบบนี้เนี่ยเกิดจากโรคอะไร โอ้โห มันตอบยากนะสิ ต้นไม้มันไม่ใช่คน ไม่ใช่ว่าเออดูว่าอ๋อน่าจะเป็นมะเร็งนะ น่าจะเป็นโรคตับนะ โรคไตนะ โรคปอดนะ ไม่ใช่ ต้นไม้มันไม่ได้เหมือนคนอย่างนั้น จะวินิจฉัยเป็นโรคโรคเนี่ยไม่ได้หรอก แล้วผมก็เชื่อว่าถ้าเกิดผมมาไล่เลียงชื่อเชื้อโรคเชื้อราเนี่ย มันก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรกับพี่น้องเกษตรกรจริงไหม ผมไม่ได้อยากจะรู้ชื่อโรค ไม่ได้อยากจะรู้ชื่อตัวเชื้อราที่เป็นสาเหตุของการเกิดโรคเหล่านี้ แต่อยากรู้ทางแก้ อ่ะ ก่อนที่จะถึงทางแก้เนี่ย เรามาหาสาเหตุกันก่อนครับว่าไอ้ที่เป็นใบจุดๆ ใบไหม้ไหม้ใบเปื่อยๆเนี่ยมันเกิดจากอะไร ตอบคำถามได้ข้อเดียวเลยครับ มันเกิดจากเชื้อโรคเชื้อราของต้นไม้ เชื้อโรคเชื้อรามีหลายประเภทมากครับ ทั้งไฟทอปธอรา อีโบลา โรครากเน่าโคนเน่า พิเทียมเอย โรคใบจุดไวรัสขนนก โอ้ยเยอะไปหมดเลยครับ ทั้งหมดทั้งมวลนี้มันคือเชื้อโรคเชื้อราทั้งนั้น แล้วเชื้อโรคเชื้อราเหล่านี้เนี่ยมันเกิดได้น่าจะประมาณ สองถึงสาม สาเหตุด้วยกัน อันดับแรกเลยก็คือเกิดจากแมลง แมลงบินมามาเกาะแล้วก็มาดูดน้ำเลี้ยงลงออกไป แล้วก็บินไปครับ ไปเกาะต้นที่เป็นโรค แล้วมันก็ดูดน้ำเลี้ยงต้นที่เป็นโรค แล้วก็ไปเกาะต้นที่ไม่เป็นโรค มันก็เอาเชื้อโรคไปโดนต้นที่ไม่ได้เป็นโรคด้วย เหมือนยุงนะฮะ ยุงไปกัดคนที่เป็นไข้เลือดออก แล้วก็ไปกัดอีกคนหนึ่งที่เป็นไข้เลือดออก คนนั้นก็เป็นไข้เลือดออก ประมาณนี้ครับ มีแมลงเป็นพาหะนำโรค เนี่ยคือข้อที่หนึ่ง ข้อที่สองคือเป็นแมลงเหมือนกันครับ แต่แมลงไม่ได้เป็นพาหะนำโรค แมลงมากัดกินต้นไม้ ทำให้ต้นไม้เป็นแผล พอต้นไม้เป็นแผลปุ๊บเชื้อโรคมันลอยมาในอากาศครับมันก็เข้าสู่บาดแผลของต้นไม้กลายเป็นเชื้อโรคโดยเฉพาะพวกโรคใบจุดโรคใบจุดบางทีอาจจะไม่ได้เกี่ยวกับแมลงก็ได้นะอาจจะเกี่ยวกับพวกแสงแดดเราเคยเจอน้ำค้างใช่ไหมเจอน้ำค้างแสงแดดเข้ามาปุ๊บเจอน้ำค้างปุ๊บมันรวมแสงครับมันรวมแสงปุ๊บขึ้นมาทำให้เกิดความร้อนมากขึ้นเหมือนเราเอาแว่นขยายที่เราตอนเรียนตอนเด็กๆฮะเอาแว่นขยายแล้วก็เอาไฟส่องให้มันรวมแสงพอรวมแสงปุ๊บตรงนั้นไหม้มันไหม้ทิชชู่ได้เหมือนกันหลักการเดียวกันเลยพอมันไหม้จืดเสร็จแล้วเป็นแผลครับเชื้อโรคมันก็มามันก็ปลิวเข้าสู่บาดแผลของต้นไม้กลายเป็นโรคราน้ำค้างอันนี้ก็อีกหนึ่งสาเหตุแต่สาเหตุหลักใหญ่สำคัญมันอยู่ที่พื้นดินครับพื้นดินเนี่ยเป็นบ่อเกิดของเชื้อโรคเยอะแยะมากมายเลยครับยิ่งถ้าเกิดเป็นดินที่เป็นกรดนะเชื้อโรคเชื้อราอยู่เยอะมากครับแล้วเชื้อโรคและเชื้อราเหล่านี้มันจะทำให้ต้นไม้เนี่ยเกิดอาการรากเน่าโคนเน่าท่อน้ำเลี้ยงตันแตกปริมันก็เปรียบเสมือนคนเราที่ปากเป็นแผลกินอาหารไม่ได้กระเดือกข้าวไม่ลงประมาณนั้นครับต้นไม้มันก็เลยมีปัญหานู่นนี่นั่นเยอะแยะมากมายอ่ะถ้าเกิดว่าเป็นโรคในดินเนี่ยอันนี้ต้องแก้ไขส่วนโรคที่มาจากแมลงหรือมาจากบนอากาศเนี่ยมันเกิดได้ตลอดครับต้นไม้มีโอกาสเกิดได้ตลอดแต่ถ้าเกิดว่าต้นไม้มีภูมิคุ้มกันที่แข็งแรงมันก็จะสมานแผลได้ด้วยตนเองแล้วก็ไม่เป็นโรคด้วยแต่ถ้าเกิดเชื้อโรคเชื้อราที่อยู่ในดินเนี่ยอันเนี้ยโอ้โหเรื่องใหญ่รากของต้นไม้มันไม่ได้แข็งแรงขนาดนั้นนะครับและพอเชื้อโรคเชื้อราเหล่านี้มันวิ่งขึ้นสู่ท่อน้ำเลี้ยงมันก็จะไปทำให้ท่อน้ำเลี้ยงอุดตันแตกได้ต้นไม้มันก็จะแย่ใบมันก็จะเหลืองใบมันก็จะไม่สวยเริ่มกลายเป็นใบไหม้ไหม้ขอบใบบ้างใบจุดๆๆๆบ้างเยอะแยะมากมายครับเชื้อโรคที่อยู่ในดินอาจจะเกิดจากตรงนั้นมีเชื้อโรคอยู่แล้วแล้วเราก็ทำให้ดินบริเวณนั้นเป็นกรดครับด้วยการใช้ยาฆ่าหญ้ายาฆ่าแมลงสารเคมีต่างๆหรือแม้กระทั่งปุ๋ยเคมีก็ตามมันก็ส่งเสริมทำให้ดินบริเวณนั้นเปรี้ยวเป็นกรดครับเชื้อโรคมันชอบดินเป็นกรดมากๆเลยนะหรืออาจจะเกิดจากตัวเราเองนี่แหละไม่รู้ครับเอาพวกมูลสัตว์ที่ไม่ยังไม่ผ่านการหมักเป็นปุ๋ยคอกเนี่ยเอามาหว่านครับเชื้อโรคเชื้อรามันก็อยู่ในนั้นแหละพวกแกลบเอยพวกขี้ไก่ขี้เป็ดอันนี้เยอะมากขี้วัวก็มีไม่ใช่ว่าไม่มีถ้าเกิดจะเอามูลสัตว์เหล่านี้เอามาทำปุ๋ยเนี่ยเราต้องไปผ่านการหมักก่อนครับไปผ่านการหมักบ่มก่อนปล่อยให้มันเข้าที่เข้าทางครับระบายแก๊สออกไประบายเชื้อโรคเชื้อราออกไปให้เหลือเพียงแค่อินทรีย์วัตถุกับจุลินทรีย์ก่อนครับมันถึงจะเอามาใช้ได้เพราะฉะนั้นเพื่อนๆไม่ต้องถามผมหรอกครับว่าเอ้ยเนี่ยมันเกิดจากโรคอะไรมันเป็นอะไรมันเป็นโรคอะไรมันมีชื่อโรคเยอะมากครับแต่สาเหตุหลักใหญ่ก็คือหนึ่งต้นไม้เกิดเชื้อโรคเชื้อราทำลายส่วนใดส่วนหนึ่งของต้นไม้โดยเฉพาะอย่างยิ่งตัวราก สอง ต้นไม้มีภูมิคุ้มกันที่ไม่แข็งแรงเนี่ยเกิดจากแค่สองสาเหตุนี้ เพราะฉะนั้นเมื่อเกิดจากแค่สองสาเหตุนี้เราก็แก้ไขตรงนี้เลย เมื่อแก้ไขตรงนี้เดี๋ยวทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ดีขึ้นเอง แล้วเราจะแก้ไงล่ะ อย่างแรกครับทำให้ดินตรงนั้นเป็นกลางให้ได้ อย่างที่สองครับ ต้องหาผลิตภัณฑ์ที่แก้เชื้อโรคเชื้อรา ซึ่งของจอห์นคอยมีฮะ ของจอห์นคอยเนี่ยถ้าเกิดให้ผมแนะนำนะ อันที่หนึ่งเลยครับ ผมจะใช้ปุ๋ย เจ ซี หกสามสาม หว่านลงดินเพราะปุ๋ย เจ ซี หกสาม สามเนี่ยมีซิลิก้านาโน ปรับโครงสร้างดินครับ ปรับสภาพดินจากความเป็นกรดให้เป็นกลาง เชื้อโรคเชื้อรามันก็เลยอ่อนแอลง ขยายพันธุ์ได้น้อยลงได้ช้าลง แล้วในปุ๋ย เจ ซี หกสาม สามเนี่ยยังมีเชื้อไตรโคเดอร์มาที่เป็นสปอร์ พอหว่านลงไปปุ๊บ เชื้อไตรโคเดอร์มาก็เข้าไปกินส่วนต่างๆของเชื้อโรคเชื้อราครับ ไปทลายเลยครับ จัดการเรียบร้อยเลยจบฮะ เชื้อโรคเชื้อราในดินใช้ปุ๋ย เจ ซี หกสาม อย่างเดียวจบเลย ดินก็เป็นกลาง มีเชื้อไตรโคเดอร์มาด้วย จบเคสครับ ส่วนบริเวณลำต้น บริเวณใบ อันนี้เนี่ยใช้ปุ๋ย เจ ซี หกสาม อย่างเดียวไม่ได้ครับ ถึงแม้ว่าปุ๋ย เจ ซี หกสาม เนี่ยจะส่งเสริมทำให้ต้นไม้ของเราเนี่ยมีภูมิคุ้มกันดีขึ้น แต่มันก็ไม่สามารถที่จะไปฆ่าเชื้อโรคเชื้อราที่มันอยู่บริเวณลำต้นกับใบได้ เราจำเป็นต้องใช้แอคมี่ผสมกับฮิวครับ แอคมี่เนี่ยคือสมุนไพรเอาไว้ฆ่าเชื้อโรคเชื้อรา ส่วนฮิวครับ เป็นไคโตซานพอลิเมอร์เอาไปเคลือบส่วนต่างๆของต้นไม้ เมื่อฮิวเคลือบพวกเชื้อโรคเชื้อรา แล้วเจอแอคมี่เข้าไปจัดการฆ่าจบไหมฮะ จบเลย มีคนจับกับมีคนประหาร เชื้อโรคเชื้อราตายเรียบเนี่ยสองตัวนี้ต้องใช้ควบคู่กันนะครับ ฮิวกับแอคมี่ เมื่อเราจัดการเชื้อโรคเชื้อราเสร็จสับเรียบร้อยแล้ว ต้นไม้ตอนนี้อยู่ในอาการร่อแร่ เปรียบเสมือนตัวเราที่กำลังเพิ่งส่างไข้ รู้สึกอ่อนเพลีย รู้สึกอ่อนแอฮะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราอยากจะให้ต้นไม้เราฟื้นตัวเร็วมากขึ้น ผมแนะนำว่าให้ฉีดพ่นปุ๋ยน้ำ เจ ซี สามศูนย์หนึ่ง ครับ อันนี้ช่วยบำรุงต้น บำรุงใบ บำรุงราก เป็นธาตุอาหารสำหรับต้นไม้ซึ่งธาตุอาหารเนี่ยพอเราฉีดพ่นเข้าไปใต้หลังใบปุ๊บ มันก็จะดูดซึม แล้วก็เอาไปปรุงเปลี่ยนจากแป้งให้เป็นน้ำตาล เปลี่ยนจากน้ำตาลให้เป็นกรดอะมิโน ก็ทำให้ต้นไม้เนี่ยยังประคับประคองตัวเองยังอยู่ต่อไปได้ ถึงแม้ว่าธาตุอาหารที่ได้จากรากเนี่ยมันจะน้อยลงก็ตาม แต่ธาตุอาหารมันยังเพียงพอต่อการดำรงชีวิตของต้นไม้ คือฉีดประคับประคองไปก่อน แต่ถ้าเกิดเราอยากจะให้เห็นผลที่ไวมากขึ้นกว่าเดิม แบบโอ้ไม่ได้แล้วต้นไม้ฉันจะตายจะตายแน่นอนเลย ก็เพิ่ม plus one เข้าไปครับ plus one เนี่ยมันคือกรดอะมิโน พอฉีดพ่นเข้าไปปุ๊บ ไม่ต้องรอสังเคราะห์แสงครับ ฉีดพ่นปุ๊บใช้ได้ทันทีเลย ต้นไม้เอาไปดูดซึมใช้ได้ทันที ถ้าเปรียบเสมือนตัวเราเหมือนกันฮะ plus one เปรียบเสมือนน้ำเกลือ ถ้าเป็นปุ๋ยน้ำ เจ ซี สามศูนย์หนึ่ง เปรียบเสมือนข้าวต้มฮะ เรากินเพื่อเออให้มันมีกำลัง แต่ถ้าเป็น plus one คือใส่น้ำเกลือเลยครับ ฉีดเข้าเส้นเลยฮะ แล้วก็เราก็จะรู้สึกสดชื่น ฟื้นฟูตัวได้เร็วมากขึ้น ถึงแม้ว่ารากของเขาจะยังไม่แข็งแรงก็เถอะ แต่ต้นไม้ก็จะยังไปต่อได้ อันนี้เป็นเรื่องของการฟื้นฟูละ สรุปง่ายๆนะฮะ ถ้าเป็นการจัดการเชื้อโรคเชื้อราที่อยู่ในดิน จัดการเลยครับ ด้วยปุ๋ยเม็ด เจ ซี หก สามสาม ส่วนการจัดการเชื้อโรคเชื้อราที่อยู่บนใบครับใช้แอคมี่ใช้ฮิวเท่านี้จบแล้วแล้วการฟื้นฟูต้นไม้ประคับประคองให้เขาอยู่ต่อไปไม่แย่ไปกว่านี้ก็ใช้ เจ ซี สามศูนย์หนึ่ง กับ plus วัน แค่นี้จบเกมแล้วฮะเราไม่ต้องสนแล้วครับว่าต้นไม้ตอนนี้เป็นโรคอะไรเรามาสนใจเรื่องของการแก้ไขดีกว่าว่าจะทำยังไงให้เชื้อโรคเชื้อราแบบเหล่านี้มันหายไปก็จัดการด้วยสูตรนี้เลยไม่ว่าต้นไม้เราจะเกิดจากเชื้อโรคเชื้อราอะไรสูตรนี้เอาอยู่ครับแต่ถ้าเกิดสมมติว่าต้นไม้นั้นดันตายครับรักษาไม่ทันตายไปซะก่อนเราต้องขุดหลุมเอาต้นนั้นทิ้งแล้วเราจะใส่ต้นใหม่ลงมาเนี่ยกลัวเหลือเกินกลัวว่าต้นใหม่เนี่ยมันจะติดเชื้อเชื้อโรคเชื้อราที่ทำให้ต้นเก่าเนี่ยมันตายไปเนี่ยจะทำยังไงดีหรือว่าถ้าเกิดปลูกเป็นสวนๆปลูกเป็นได้ไร่แบบเนี้ยโหตายยกแปลงเลยกำลังจะปรับทำที่ใหม่และจะลงต้นพันธุ์ในฤดูกาลต่อไปเนี่ยจะทำยังไงไม่ให้ฤดูกาลต่อไปเนี่ยมันเป็นเชื้อโรคเชื้อราแบบนี้ไม่ยากเลยครับก่อนที่เราจะเอาต้นไม้ไปลงเราต้องปรับดินก่อนครับด้วย เจ ซี หกสามสาม ครับถ้าเป็นหลุมก็ใส่ลงไปเลยครับสองกำมือครับต่อหนึ่งหลุมใส่ตุ้มตุ้มเข้าไปคลุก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 กับดินให้เข้ากันครับแล้วปล่อยทิ้งไว้ประมาณ สิบห้าถึงสามสิบ วันปล่อยให้ปุ๋ย เจ ซี หกสาม สามเนี่ยปรับโครงสร้างดินกำจัดเชื้อโรคเชื้อราจัดการเซตระบบดินบริเวณนั้นก่อนครับประมาณ สิบห้าถึงสามสิบ วันหรือถ้าเกิดปลูกเป็นไร่เนี่ยเอาปุ๋ย เจ ซี หกสาม หว่านลงไปเลยครับตอนที่ไถที่ทำใหม่เนี่ยหว่านไปเลยสองกระสอบต่อหนึ่งไร่แล้วก็ทิ้งไว้ สิบห้าถึงสามสิบ วันปล่อยให้เกิดการเซตค่าระบบในดินให้เรียบร้อยก่อนแล้วทีนี้ก็ค่อยเอาต้นพันธุ์เราไปลงแค่นี้ต้นพันธุ์ใหม่เราก็ไม่ติดเชื้อโรคเชื้อราแบบเดิมๆเหมือนครั้งก่อนแหละครับปุ๋ย เจ ซี หกสาม เนี่ยอารมณ์เหมือนเครื่องซักผ้าเลยครับซักดินครับโอ้ซัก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 ให้สะอาดเหมือนตัวเราอะถ้าเกิดเราไปนอนในที่ที่คนเป็นโรคผิวหนังไปนอนเนี่ยเราก็อาจจะติดโรคผิวหนังไปด้วยแต่ถ้าเกิดว่าเราเอาที่นอนนั้นไปซักก่อนแล้วเราไปนอนเนี่ยยังไงยังไงเราก็ไม่เป็นเช่นเดียวกันครับการใช้ปุ๋ย เจ ซี หกสาม ก็คือการซักดินให้สะอาดนั่นเองแล้วทีนี้เราก็เอาต้นไม้เข้าไปลงได้เลยนะครับถ้าเกิดว่าใครเห็นว่าคลิปวิดีโอของผมมีประโยชน์นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยใครที่อยากจะทราบข้อมูลเรื่องของปุ๋ยเพิ่มเติมหรือแอคมี่พวกคิ้วเพิ่มเติมก็ติดต่อผมได้นะครับตามที่อยู่ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้แล้วพบกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ